กำลังไปส่งบาสเตียนไปโรงเรียน ตอนเช้า ย่างไปจ้า โรงเรียนน้องอยู่ประมาณสองสามร้อยเมตรนี่เอง ระหว่างทางไปโรงเรียนนะคะ โอ้ ครับ อืม อืม เอาน้องมาด้วยนะครับออสกี้มาด้วยนะ พายมาจ้ะพี่น้อง <laughs> มาเร็วๆบาสเตียน Nu går vi บาสติบู
Det här är övningar som man måste städa.
อืม
Överövningarna.
ครับ ไป
Den heter också övningar. Övningar just för att
โอ้ย รถบัสมาแล้ว
gå ner
แต่ว่าเราบ่ได้ไปรถบัสเด้อจ้ะ รถบัสไปในเมือง มาพอดีเลย ถนนใหญ่เด้จ้ะนี่
Visst var det många övningar?
ครับบาสเตียนหยุดก่อนเบิ่งรถซ้ายขวามีบ่ลูก
Ingen bil.
Ingen bil ไปเลย ไป <laughs> ฮอดง่ายบ่โรงเรียนหนูนี่ หนูคาแต่ย่างเล่นน่ะ ฮะ
Ja.
<laughs> ออสการ์ ออสการ์ครับ บาสติบูครับ
Ja.
ย่าเนาะโรงเรียนอีกเนาะ <laughs> นัดครูไว้แปดโมงสามสิบตอนนี้ใกล้จะสองโมงสามสิบแล้วยังบ่ทันได้ใกล้จะฮอดโรงเรียนอยู่พี่น้อง คาเล่น <laughs> อีรถเก็บขยะ มาแล้วลูกมา
Spring nu, ska jag slå dig.
<laughs> Akta på bilen först.
Ducken.
Fånga! มาแล้ว เบิ่งรถเก็บขยะพี่น้องจ๋า อ๋อ ไม่ได้ใช้คนเลยนะคะ บาสเตียนคอมนู รถเก็บขยะจ้ะ บ่ได้ใส่คนเลย คอมนี่ ฮอดง่ายบ่เนาะโรงเรียนนี่เนาะ ของงาน
Ducken.
<laughs> บักหลารับแล้วบักหลาหน่อย หลับแล้ว ไปกันเด้อ แม่วิ่งก่อนนะ มามาวิ่งก่อนนะนี่
Mamma!
อ้าย หนูตามแม่มาทันแล้ว ครับ มาฮอดจ้ะ ซอยเขาโรงเรียนเพิ่นละจ้ะ คือสิบ่ฮอดง่ายดอกโรงเรียนเพิ่นนี่ แวะเล่นอีกแล้ว โอ้ย <laughs> ระวังหนูตกเด้อน่ะมันเป็นตาฮักแท้ก้อนนั่นน่ะ
Åh nej då.
อืม มาเร็ว
Så att inte taket blir för sent. Mamma, peng!
ถึงแล้ว
Här fanns det
ฮอดแล้วบ่ลูก
vatten.
ฮอดแล้ว เดี๋ยวมาม่าจะได้หยุดถ่ายคลิปนะจ๊ะ พอถึงแล้ว จ้า หลังจากที่ส่งบาสเตียนไปดอกิสแล้วนะจ๊ะ ใช้เวลาประมาณ แปดโมงสิบนาทีถึงแปดโมงสามสิบเอ็ดนาทีจ้ะ ก็ประมาณยี่สิบนาที <laughs> สำหรับระยะเวลาเดินทางมา โรงเรียนนะจ๊ะ ฮะ กะบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มาส่งบาสเตียน ไปโรงเรียนจ้ะ หลังจากมื้อนี้กล้วยหยุดนะคะ บ่ได้ทำงานมื้อหนึ่งก็เลย เป็นกิจวัตรประจำวันจ้ะ ต้องมาส่งลูกไปโรงเรียน ถ้ามื้อใดเราบ่ได้เข้างานตอนเช้า หรือว่ามื้อใดเราหยุด มื้อใดเราสามารถมารับมาส่งลูกได้ เราก็มาค่ะ กิจกรรมครอบครัว แต่สำหรับมื้อนี้แฟนบ่ได้มานำ เพราะว่าเพิ่นปวดท้อง อยากเข้าห้องน้ำก็เลย ให้เพิ่นอยู่บ้านนะจ๊ะ กล้วยก็มาเองก็บ่เป็นหยัง อืม นะคะ เอาน้องมานำ เอาละจ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ มื้อหน้าเราจั่งมาคุยกันใหม่นะคะ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ